ฮัลโหล <laughs> ก็วันนี้เราจะมาพูดเรื่องต้องมีพ็อปด้วยเนาะช็อกโกแลตเพื่อนให้มา <laughs> จริงๆ ช่วงนี้เป็นช่วงสอบ คือจริงๆอ่ะมันเป็น Easter break ใช่ไหม แต่ว่าแทนที่เราจะได้ไปเที่ยวกันเหมือนชาวบ้านคนอื่น ก็คือเราต้องทำ assignment คือเรามาเรียนเป็นคอร์สเอ่อ Master of Law หรือที่เขาเรียกกันว่า LLM ใช่ไหมก็คือเป็นคอร์ส International Human Rights Law ใช่ก็คือเป็นกฎหมายสิทธิมนุษยชน รีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับคอร์สของเรา overview ก็คือ ก็เราเป็นคนไทยคนเดียวในคอร์สเลยเออตอนแรกนึกว่าจะมีคนไทยเยอะกว่านี้เหมือนกัน <laughs> ใช่แล้วก็มีเพื่อนต่างชาติเพื่อนเพื่อนเพื่อนน่ารักมากคาดไม่ถึงว่ามันจะมีคนที่เหมือนกับว่าแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์ experience ในด้านกฎหมายสิทธิมนุษยชนคล้ายๆกับเราเยอะขนาดนี้ อาชีพทุกคนแบบน่าสนใจมากคือรู้สึกว่าเราได้มาอยู่ในพื้นที่ที่ทุกคนมาแชร์ passion ของตัวเองในด้าน human rights อย่างบางคนเขาก็เป็นแบบ journalist ที่ทำเหมือนกับสื่อในด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศของเขาอะไรเงี้ย บางคนก็ทำ เอ็น จี โอ แบบชื่อดังมาก่อน แล้วคือเราได้มาเรียนกับเขาได้แบบมานั่งแลกเปลี่ยนนู่นนั่นนี่กับเขาใช่ไหม ก็รู้สึกว่า โอ้แบบตื่นเต้นว่าแบบเหมือนเราได้ passion แบบได้การจุดประกายอะไรจากเพื่อนในคอร์สเราหลาย ๆ คนเหมือนได้มานั่งเรียนกับคนที่เออมีเป้าหมายเดียวกันก็คืออยากทำงานด้านกฎหมายแบบเออระหว่างประเทศ แล้วก็อาจจะแบบถ้ามันลงลึกขึ้นมาได้อีกก็อยากไปทำงานด้านองค์กรหรือ เอ็น จี โอ ระหว่างประเทศที่เขาแบบสนใจด้านกฎหมายสิทธิมนุษยชน อาจารย์แบบวิธีการเรียนการสอนอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าอาจารย์ทุกคนแบบ ก็คือเป็นอีกแรงเสริมหนึ่งที่จุดประกาย passion ของพวกเราทุกคนแบบในคอร์สแบบยิ่งเรียนยิ่งมี passion ในด้าน human rights อะแบบอาจารย์น่ารักมากแล้วอาจารย์เขาก็เหมือนแบบเป็น key person ที่แบบทำ ยู เอ็น Special Rapporteur แล้วก็แบบเป็น expert ในด้านนู้นด้านนี้อะไรเงี้ยแบบการ cheer up เขาค่อนข้างดี ได้มานั่งเรียนรู้แบบจากอาจารย์แล้วก็จากเพื่อนๆแบบในคอร์สของเราก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากรู้สึกว่าเออไม่ไม่ผิดหวังที่เลือกมาเรียนที่นี่ passion ในด้าน human rights ของเรามันก็ยังคงอยู่ แล้วก็เออเหมือนกับว่าได้ต่อยอด passion แล้วก็ความชอบของเราแบบเหมือนได้เห็นภาพอะไรชัดขึ้นด้วยอย่างเงี้ยเหมือนพอมาเรียนเหมือนได้รู้อะไรมากขึ้นได้แบบศึกษาเคสได้อ่านได้แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆกับอาจารย์เหมือนกับมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยไกด์นู่นไกด์นี่ให้ก็รู้สึกว่า อืมเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ก็เดี๋ยวเราจะไปพูดเรื่องเออคอร์สเรียนกันว่าเราเรียนอะไรกันบ้าง อืมมาต่อกันที่ overview ของคอร์สเราก็คือส่วนใหญ่หลักๆของคอร์สเราอ่ะ มันก็จะเป็นวิชาของ law แอล ดับเบิลยู ก็คือ law ส่วน เอ เอช ยู อ่ะก็คือเป็นของ Human Rights Center เรามันก็จะเหมือนเป็น apply law มากกว่าว่าเออเราแบบเชื่อมโยง human rights กับศิลปะยังไง หรือว่า human rights กับแบบเออความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอื่นอย่างเงี้ยมันก็จะมีวิชาที่เราเลือกเรียนเกี่ยวกับแบบ ตัวกฎหมายจ๋าเลยที่มันก็ต้องท่องแบบพวก article น่าเบื่อนิดนึงก็จะไม่สนุกเหมือนวิชาพวกนี้อย่างวิชาแบบ Human Rights and Art อย่างเงี้ยอาจารย์เขาก็พาไปทัศนศึกษาในแบบ exhibition art ของในมหาลัยแล้วก็จะมี dissertation เหมือนที่หลาย ๆ คนที่มาเรียนปอโทก็ต้องทำเหมือนกันก็คือเหมือนเป็นรายงานจบว่าเออ สุดท้ายแล้วที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยเราแบบสนใจในด้านไหนอยากโฟกัสอะไรเป็นเรื่องพิเศษ ความน่าสนใจหนึ่งก็คือ เออของคณะเราอะเขาสามารถเปิดให้เราไป ลงเรียนกับคณะอื่นได้
โอเคทุกคนหลังจากที่เราได้แชร์ไปคร่าวๆแล้วเนาะว่า คณะเรามีการเรียนการสอนมีหลักสูตรเป็นยังไงบ้าง เราก็อยากจะมาแชร์ต่อว่าเออเหตุผลที่เราตัดสินใจเลือก University of Essex หลักสูตร LLM International Human Rights Law ว่าทำไมเราถึงเลือกที่นี่ <laughs> ใช่ก็คืออย่างแรกเลยเราก็น่าจะทำเหมือนคนทั่วๆไปเนาะก็คือทักไปปรึกษาอาจารย์ที่สมัยเราเรียนปอตรีคือเราอะจบจากคณะนิติศาสตร์จุฬามาแล้วเราอะเรียนสาขากฎหมายระหว่างประเทศ แล้วเราอะชอบวิชา Human Rights มากๆที่เราเรียนตอนปอตรีเราก็เลยทักไปถามอาจารย์เลยว่าอาจารย์หนูสนใจอยากเรียนปอโทในด้านนี้อาจารย์มีที่ไหนแนะนำไหมคะเขาก็เลย mention ชื่อ Essex มา ซึ่งพอเราได้มีการไปทำ research คร่าวๆเราก็เห็นว่าโอ้ Essex อ่ะก็ติด top สิบ ของในสาขา Human Rights นะ เราก็เลยยิ่งมีความสนใจมากขึ้นไปอีกว่าเออเออทำไมที่นี่มันน่าสนใจจัง แล้วทีนี้เราก็เลยได้เออ contact พี่ๆ BRIT Education UK มาจากทางคุณพ่อ เพราะว่าน่าจะมีเหมือนกับลูกของเพื่อนคุณพ่อแบบ ติดต่อผ่านพี่ๆเอเจนซี่นี้เราก็เลยได้เอเจนซี่เป็นพี่แนทพี่ปื้มพี่ซิวี่มา เราก็เลยได้ทักไปคุยว่าพี่ๆคะหนูสนใจอยากเรียนกฎหมายด้านนี้ <laughs> พี่ๆมีที่ไหนแนะนำไหมพี่ๆเขาก็ได้มีการส่งรายชื่อมหาลัยมาเยอะมากที่เขาเฉพาะทางในด้านกฎหมาย Human Rights เราก็โอ้เยอะมากเลือกไม่ถูก <laughs> ก็เลยได้มีการ apply ไปหลายที่แต่ว่าสุดท้ายก็ตัดสินใจเลือกเรียนที่ University of Essex เพราะว่า เออจากที่เราได้ทำ research เข้าๆมามหาลัยที่นี่เขาก็ค่อนข้างให้เด็กนักเรียนเด็กนักศึกษาได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของมหาลัยที่ค่อนข้างเยอะหลักสูตร ไม่ได้เป็นตัวกฎหมายจ๋า มันก็จะมีความเป็นแบบเออ apply เอา human rights ไปปรับใช้กับแบบเออศิลปะบ้าง ไปปรับใช้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบ้าง เรารู้สึกว่าเออมันแบบ น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็เออ human rights เหมือนกับว่านักกฎหมายสิทธิมนุษยชนชื่อดังหลายๆ คนเขาก็จบการศึกษามาจากที่นี่ แล้วก็เออได้รับความช่วยเหลือความแนะนำมาจากพี่ๆ BRIT Education UK ด้วย ก็ตัดสินใจที่จะมาเรียนที่นี่